สวัสดีครับ กระผมเด็กชายชยพลมูลอัด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่สามจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคารจังหวัดระนองครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุข ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะครับผมที่ทำให้เรานั้นพบเจอแต่ความสุขครับ แต่ละศาสนานั้นก็ล้วนมีวิธีในการสร้างความสุขในแบบฉบับของตนเองครับผม และในวันนี้นั้นผมขออนุญาต นำการสร้างความสุขในฉบับของพระตถาคตมาแชร์ให้ทุกท่านฟังกันครับ จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยครับ อันดับแรกเลย การที่เราไม่มีความสุข นั่นก็เกิดจากการที่เรามีความทุกข์ใช่ไหมล่ะครับผม ผมจึงขออนุญาตยกเอาอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการมาแชร์ให้ทุกท่านฟังกันครับ อริยสัจสี่คืออะไร อริยสัจสี่นะครับผมก็คือแนวทางในการที่จะนำพาเรานั้นไปหาจุดแห่งการพ้นทุกข์นั่นเองนะครับผม นั่นก็คือประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือที่เราพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยก็คือปัญหาสาเหตุและเป้าหมายวิธีการแก้ไขครับผม โดยถ้าเราเอาสี่อย่างนี้มารวมกันเลยเนี่ยก็ออกมาได้ว่าเรานั้นจะต้องหาเหตุแห่งทุกข์เราและเราก็จะต้องหาทางพ้นทุกข์ครับผมนี่คือหลักการง่ายๆของอริยสัจสี่ครับผม ในปัจจุบันนั้นเราสามารถนำอริยสัจสี่มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างมากมายครับผมอาทิเช่นสิ่งที่ผมได้เอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับชมก็คืออริยสัจสี่กับ อาร์ โอ วี ครับทุกข์ก็คือหัวร้อนเล่นเกมแพ้แรงตกนะครับผมทำให้เราเกิดความทุกข์นะครับเหตุเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราไม่อยากจะให้แรงตกนะครับผมอยากเล่นมากจนเกินไปไม่อยากแพ้อยากแต่จะเอาชนะนะครับผมนิโรธเนี่ยเป้าหมายเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องไม่เครียดกับเกมมากเกินไปครับนิโรธก็คือเป้าหมายแห่งการดับทุกข์นั่นเองนะครับเราอย่าไปจริงจังกับมันมากเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีความจีรังยั่งยืนเมื่อมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับไปครับผม ต่อมาก็คือมรรคก็คือวิธีการที่จะดับทุกข์นะครับอะไรบ้างที่จะทำให้เรานั้นไม่เกิดอาการหัวร้อนนะครับก็คือเล่นเป็นเวลาครับเราจะต้องไม่เล่นเกมมากเกินไปนะครับผมเพราะยิ่งเราเล่นมากเนี่ยยิ่งเราเครียดเครียดเครียดความดันก็จะสูงนะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือสะสมความโกรธไว้ จนในที่สุดนั้นเราก็จะต้องหัวร้อนได้เมื่อเราเล่นมากจนเกินไปนะครับผม จากนั้นเราจะต้องฝึกคิดบวก ฝึกทักษะการเล่นนะครับ ถ้าอยากเล่นให้เก่งมากขึ้น จัดการอารมณ์ตัวเองให้เป็นครับ ถ้าเรายังอารมณ์เสีย เราฝึกยังไงก็ไม่ได้ครับ เพราะเรามัวแต่อารมณ์เสียเครียดกับตัวเอง นี่นะครับผมก็คือวิธีแรกวิธีพื้นฐานในการกำจัดความทุกข์ของเรานั่นเองครับผม ต่อมาอีกวิธีหนึ่งนะครับผม เราเนี่ยสามารถจะคิดแบบอริยสัจสี่ได้ แต่จะทำอย่างไรให้จิตใจของเรานั้นเห็นพ้องคล้อยตามกับอริยสัจสี่นะครับผม หากเราไม่ได้มีสมาธิใจจดใจจ่อกับอริยสัจสี่นะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากแค่เราอ่านหนังสือครับผม เพราะฉะนั้นผมจึงได้นำนิวรณ์ห้าประการมาให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกันครับ นิวรณ์นะครับคืออะไร นิวรณ์คือตัวรบกวนขวางกั้นความคิดจิตใจของเรา ไม่ให้จิตสงบ ไม่ให้เกิดปัญญา มีทั้งหมดห้าตัวได้แก่ ความอยาก ความโกรธ ความเหงา ความฟุ้งซ่าน ความลังเล ถ้าเราพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับผม นิวรณ์คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่มีสมาธินะครับผม นิวรณ์ตัวแรกนะครับผม นั่นก็คือพยาบาทนั่นเองครับ ซึ่งความโกรธนั้น พอเราโกรธความดันก็จะสูงความเครียดสูง ทำให้เรานั้นทำอะไรไปโดยไม่ได้คิด พลั้งมือทำไป ใช้อารมณ์ทำไปนะครับผม ตัวที่สองนั้นก็คือความไม่แน่ใจความลังเลสงสัยนะครับผม ในที่นี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะแย้งมาว่า อ้าว การที่เราเนี่ยหยุดคิดกำลังคิดอย่างเป็นระบบระเบียบเนี่ยมันทำให้เราไม่มีสมาธิหรือต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าความลังเลใจกับกำลังคิดตัดสินใจนั้นแตกต่างกันนะครับผม ความลังเลนั้นคือความอยากได้ทั้งคู่ครับ แต่การที่เรานั้นตัดสินใจคิดนั้นเราจะรู้เองครับว่าทั้งคู่นั้นอันไหนเหมาะสมกว่ากันครับ แต่ถ้าหากว่าคุณสมบัติทุกอย่างนั้นมันเหมือนกันทุกประการเลย ท่านก็จะต้องตัดสินใจหยิบอันใดอันหนึ่งมาครับผม โดยที่จะต้องไม่ไปห่วงหาอะไรอีกอันหนึ่ง เพราะสิ่งที่อยู่ในมือเรามันก็ไม่ได้ต่างกับสิ่งนั้นนี่ครับ ใช่ไหมล่ะครับ ต่อมานะครับผมคือความฟุ้งซ่าน ความกังวลใจ สิ่งนี้เนี่ยชัดเจนครับ ความฟุ้งซ่าน ความกังวลใจ นำมาซึ่งความไม่มีสมาธิแน่นอน และอีกสองอย่างนะครับผม นั่นก็คือความหดหู่ใจและความพึงพอใจครับ แน่นอนครับ ความหดหู่ใจ ความเศร้านั้นนำมาซึ่งความไม่เป็นสมาธิครับ แต่ความพึงพอใจนี่นะครับ บางท่านนั้นอาจจะแย้งมาว่า การที่เรามีความสุขนั้นทำให้เราไม่มีสมาธิกระนั้นหรือ ต้องพูดก่อนนะครับว่าอะไรมากไปมันก็ไม่ดีถูกไหมล่ะครับ หากเรามีความสุขมากเกินไป หรือพูดง่ายๆเลยนะครับ ตามภาษาวัยรุ่นของเราก็คือ ถ้าท่านกำลังฟินกับอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็น คนที่เรากำลังหลงรักอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านท่านเคยมีเพื่อนร่วมห้องแบบแอบรักเพื่อนร่วมห้องไหมครับผม มันจะไม่มีสมาธิในการเรียนครับ เพราะใจไปจดจ่ออยู่กับเขาคนนั้นครับ และอย่างสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือการให้อภัยทานครับผม สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำได้ยากมากที่สุดครับ แต่ถ้าท่านทำได้นั้น ท่านจะพบเจอกับความสุขเลยครับ การให้อภัยนั้นไม่ใช่การที่ปล่อยให้อีกฝ่ายนั้นเข้ามาโจมตีเราครับ แต่การที่เรานั้นยังยึดติด ยังแค้น ยังพยาบาท แล้วเมื่อไหร่ตัวเราจะมีความสุขครับ จนกว่าเราจะแก้แค้นเขาได้กันนั้นหรือครับ บางอย่างนั้น อันไหนที่ปล่อยได้ก็ปล่อยครับ แต่อันไหนปล่อยไม่ได้นั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ใช้ปัญญาในการแก้ไขครับผม ใช้อารมณ์ให้น้อยที่สุดครับ เมื่อท่านนั้นได้ให้สันติแก่เขา สักวันหนึ่งความสันติก็จะมีแด่ท่านครับ แล้วถ้าบางคนนั้นบอกมาว่า เราให้สันติเขาไปแล้ว เขาไม่ให้สันติเรามา อย่างนี้ต้องทำอย่างไร อันดับแรกนะครับ ก็ถ้าเราเนี่ยเห็นว่าเขาไม่ให้สันติแก่เราแล้วเรารู้สึกโกรธเนี่ย เราต้องให้อภัยเขาครับ ให้อภัยอีกแล้วครับ ถูกต้อง เราต้องรู้ตัวเองครับว่าเมื่อไหร่ที่เรามีทุกข์เนี่ย เราจะต้องเอาตัวเองนั้นออกมาจากจุดๆนั้นให้เร็วที่สุดครับผม แค่นี้นั้นเราก็จะพ้นจากการเป็นทุกข์ และก็จะมีความสุขในจิตใจแล้วครับ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมนั้นได้ทำการมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับฟังนั้น ก็จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ สิ่งที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดนี้ ผมเนี่ยได้เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่เสมอครับผม แต่บางทีเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันก็จะชอบขึ้นจนทำให้เราลืมสติถูกไหมครับ ทำให้ผมเนี่ยก็อาจจะมีอารมณ์โมโหบ้าง แต่ก็ต้องเพลาๆลงครับผม เรานั้นจะต้องใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์ หยุดอคติครับผม เมื่อเรานั้นไม่ไปอคติ ความสุขก็จะเกิดในหัวใจของเราเองนะครับผม และหมั่นฝึกสมาธิอยู่เสมอครับ การฝึกสมาธิไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิ แต่การตั้งใจจดใจจ่อทำอะไรสักอย่างนะครับผม สุดท้ายนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี่ด้วย ขอให้ท่านนั้นพบเจอกับความสุขที่แท้จริงครับ สวัสดีครับ